ต้องได้ดี
ที่หนึ่
ลงมา
ง ลงมา
หนอน
กระดึบมา
โอ้ ทำครูร้องไห้ไปกี่คนเนี่ย
ทำครูร้องไห้อีกแล้วเห็นไหมนิสัยไม่ดี
เลวเอ้ย
พลาดเลย อ่ะพี่ดีค่ะ
ต้อง ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย ต้องขอพูดอย่างไม่ไว้หน้านะว่าไทด์ทำได้ดีกว่าทุกคนเลย
ใช่ ถูกต้อง ตั้งแต่พูดเลย
คือ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดอันหนึ่งคือ ไทด์มาซื่อๆพูดซื่อๆแค่นี้ อาจจะไม่ต้องยาวมากอะไรก็ได้ แถมยังมี ร้องหนอนน้อยไปได้อีกแล้วอยู่ในเวลาป่ะเนี่ย
เกินไหมหรืออยู่
10 วิค่ะ
10 วิ
อาจจะต้องให้มัน
ขยับนิดนึง
ตัด
กระชับ
คือไม่อยากคือในการพูด ตอนก่อนเข้าเพลงเนี่ยไม่อยากให้รีบพูดเพราะมันต้องใช้อารมณ์ในการ
บิว
บิ้วหรือส่งไปให้คนดูเพราะฉะนั้นไอ้ที่คิดว่าตัวเองมันเยอะอะไรที่ว่าดูมันเยอะแล้วต้องพูดเยินเยอะแล้วเขียนวนไปวนมาแล้วพูดวนไปวนมาเนี่ย มันลองตัดดูสมัย สั้นๆไม่กี่ประโยคก็พอเนี่ยอย่างไทด์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีแต่ว่าเผอิญมันมีอีกเพลงหนึ่งเข้ามามันก็เลยเกิน หนอนน้อยที่อยากได้นะแต่ก็โอเค
แต่อยากให้เก็บนะ
ส่วน อยาก
อยากให้เก็บไว้อยากให้เก็บไว้นะลูกน้อยๆเนี่ย
ให้เก็บไว้นะแต่ว่าอยากให้เก็บไว้แต่ตรงก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะ เยอะไปคือพูดแค่นี้ก็พอไม่ต้องพูดแค่นี้มันได้ความหมายเท่ากันแล้วลองไปตัดดูนะ อีกอันหนึ่งที่จะ ติงไว้นิดนึงคือเวลา ตัวนี้มันโหดร้ายตัวนี้ใช่ไหมตัวแรกเลยที่ไทด์ร้องเนี่ย ไทด์พยายามหลบเนี่ยถ้าเกิดคิดว่าหลบแล้วไม่รอดเนี่ยใช้เสียงจริงดีกว่าเพราะหลบแล้วไม่รอดเนี่ย หายไปเลยต่อมไปเลยแล้วตรงนั้นมันเป็นพีคของเพลงด้วย แต่จริงๆแล้วไทด์ร้องถึงแต่พยายามจะลองดีไซน์ว่ามันจะเป็น
ถึงอ่ะ
head tone พอ head tone แต่มันพอมันพลาดอะใส่เกียร์ผิดมันจะโหดร้ายมันไม่มาอย่างเงี้ย
ฮุกที่สองอ่ะฮุกที่สองอ่ะเลิศ
หายไปเลยแต่อันที่สองพอเต็มเสียงเต็มโอเค
อันนั้นอ่ะเลิศ
หรืออันที่สามที่พยายามใช้ head tone แต่ว่าสูงไปอีกตัวหนึ่งไปเป็นคู่สามคู่อะไรสักอย่างเนี่ยคู่สามเนี่ยแล้ว เผอิญมันสูงพอที่จะดันถึงก็โอเคแต่บางทีไอ้ตัวที่มันไม่สูงพอแล้วมันพยายามจะใช้ head tone เนี่ยมันก้ำกึ่งๆมันร้องไม่ได้มันจะเป็น เหมือนสตาร์ทไม่ติดอ่ะ มันก็จะต่ำไปก็ลองต้องไประวังดูคือพี่ว่า ถ้าเสียงเต็มร้องเต็มได้ร้องเต็มเหอะ
ร้องไปเลย
ร้องเต็มเหอะนะไม่งั้นเดี๋ยวโอกาสพลาดมันมีแพรด
แซ่บ
นะ
ร้องเต็มแล้วมันแซ่บกว่าเยอะมันจี๊ดอ่ะมันจี๊ดอ่ะ
อ่ะพี่โอม
ครับ
ก็ต้องชมในความกล้านำเสนอนะคือเพลงนี้ โดยรูปแบบเดิมเนี่ยนะมันเป็นเพลงโชว์อลังการอ่ะใช่ไหมก็ร้องแนว power เป็นแนวแบบสากลน่ะนะแต่ไทด์แบบว่าใส่ความเป็นตัวเองเข้ามานะคือร้องเป็นแนวไทด์เลยแหละอันนี้แหละ นะครับคือเป็นแนวปนๆพื้นบ้านนิดหน่อยนะฮะแต่ก็ผสมได้กลมกลืน นะครับ ตรงจุดที่เห็นตรงกับพี่ดี้เลยนะคือพี่ดูไทด์ร้องมาหลายวันนะไอ้ตรงจุดตรงนี้เป็นจุดที่จริงๆตอนพี่ดูไทด์ซ้อมน่ะพี่ไม่รู้เอ๊ะตกลง ไอ้ตรงที่เป็น ร้ายที่เป็นที่เราหลบเสียงอ่ะพี่เอ๊ะเราออมเสียงไว้ร้องจริง หรือว่าเราจะหลบ เนี่ยบางทีพี่ซ้อมเห็นซ้อมบางทีก็ร้องเสียงจริงบางทีก็ร้องเสียงหลบเนี่ยแต่พอดูอันเนี้ยบางอ้อเลยก็คือว่าใช้ทั้งสองอันเลย ซึ่งพี่ว่าอันนี้ไม่ใช่กู๊ดไอเดียนะครับเพราะว่าก็อย่างที่พี่ดี้ว่าเลยเพราะอย่างอันแรกเนี่ยคนอาจจะมองเราร้องไม่ถึง นะเพราะว่าการที่ไทด์ร้องเสียงหลบเนี่ยคือเสียงหลบเราไม่แรงพอ นะคือถ้าจะร้องเสียงหลบเนี่ยแล้วมันต้องแบบว่ามันต้องพุ่งออกมาเลย โดยเฉพาะอย่างอันหลังที่ขึ้นเป็นคู่สามใช่ไหมครับนั่นคือถ้าไทด์จะร้องเทคนิคเนี่ยไทด์ต้องฝึกอีก
ให้แข็งแรง
วันสองวันเนี่ยเอาจน ออกมาหรือไม่ก็อย่างพี่ดี้บอกร้องเสียงจริงไปเลย จริงๆไปเลยซึ่งอันนี้ยังมีโอกาสอีกนิดนึงเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าไอ้เสียงไอ้โน้ตคำว่าร้ายเนี่ยมันสูงไปนิดนึงสำหรับไทด์ที่จะคุมหรือเปล่านะครับ
สูงไหมลูก
คือว่า วันแรกไทด์ได้ backing track original มาไทด์ก็ซ้อมร้องเอาเสียงนั้นแล้วมันก็เลยเจ็บคอ
อ๋อโอเค
ก็เลยเสียงก็เลยแตกๆครับ
จริงๆถ้าไม่เจ็บคอก็ถึงอะค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ถึงครับถึง
ถึงสบายๆเลย
อย่างนั้นแปลว่าเราจะใช้เสียงจริงใช่ไหม
จริง
ใช้
ครับ
ไปเถอะจริงไปเถอะลูกมัน
เสียงจริงแต่ว่า แต่อันหลังที่เป็นคู่สามน่าจะใช้เสียงหลบใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคก็จริงๆก็มีมิติอยู่ตรงนี้แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย เนื่องจากว่าเพลงนี้มันไม่ใช่เพลงที่เราร้องใน improvise นะคือเราจะไม่ได้ยินการ improvise อะไรมากมายในเพลงก็มี
ค่ะ
ดัดโน้ตอะไรบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรก็เป็น feel เป็นเขานะ
อืม
มีอยู่โน้ตเดียวพี่อาจจะฝากไทด์กับครูนะครับวันนี้เนี่ยคือโน้ต ประโยคสุดท้าย รู้ว่าสักวันเนี่ยคือจริงๆโน้ต original จะเป็นรู้ว่าสักวันนะ ครับซึ่งอันนี้จริงๆแล้วในมุมพี่เนี่ยคือถ้าเราไปเปลี่ยนโน้ตที่เป็นโน้ตสำคัญเนี่ย
อ๋อ
ในขณะที่เพลงมี improvise เนี่ยเพลงเดิมมันอาจจะเสีย
อ๋อฮะ
คือเสียรูปไปนะครับแต่ตอนนี้แต่ว่าการที่ไทด์เอื้อนเป็นรู้ว่ามันช่วยให้ฟังเหมือนลูกทุ่งไง คือมันช่วยแต่จริงๆแล้วไอ้ตัว original มันเสียไป
ฟาเป็นซอใช่ไหม
โน้ตเดียวเอง
ครับอาจจะลองไปตัดสินใจกันดูครับว่าจะกลับมาเป็นโน้ตเดิมมาหาลูกเอื้อนให้ฟังเป็นลูกทุ่งนะครับ
ได้ลูก
ตัวจริงมันตัวฟาใช่ไหม
ครับ
แต่ไม่เขาไปร้องซอใช่ไหม
โซใช่ครับนะ อันนี้จริงๆจริงๆแล้วเนื่องจากว่าความที่เป็นคนเขียนทำนองเองเนี่ย ผม ก็อาจจะอนุโลมได้ นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผม
คีปไว้ดีกว่าค่ะ
พี่รู้สึกว่าถ้าคีปอันเดิมไว้เราก็สามารถร้องให้เป็นลูกทุ่งได้
ถูกเพราะว่าไทด์สามารถเอื้อนได้เป็นลูกทุ่งได้อยู่แล้วในทุกๆโน้ตถ้าเขาจะเอื้อนนะคะ
นะครับ ครับอาจจะเป็น
เก็บโน้ตนั้นไว้ลูก origi
ฟ้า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 มีอะไรเงี้ยนะครับก็ลองดู ยังมีเวลาเหลือเยอะแยะเวลาเหลือเฟือนะครับ
สำหรับไทด์แล้วเหลือเฟือมาก ขอบอกว่ากลมกล่อมที่สุดเลยตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่พูดตั้งแต่ยันแบบ เพราะว่าไทด์ใช้ความจริงใจทั้งหมดแสดงออกมา ไม่งั้นครูตรงนี้ไม่นั่งร้องไห้ไปตั้งหลายคนหรอกจริงๆลูกแล้วเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ต้องประดิษฐ์ โชว์ที่ไม่ต้องประดิษฐ์ จริงใจที่จะพูดจริงใจที่จะสื่อสาร แล้วก็ตัวเองเป็นยังไงก็เป็นมันอย่างนั้นร้องให้เป็นตัวเองที่สุดแล้วมันก็ได้ใจคนที่สุดเพราะฉะนั้น มันลงตัวหมดเลยสำหรับโชว์ของไทด์มันอร่อยกลมกล่อมเลิศอ่ะขอเสียงตบมือดังๆหน่อย ตัวอย่างที่ ดีมาก
คือจริงๆเขาสามารถร้องเค้นอารมณ์ได้กว่านี้นะ
ได้
คือยังได้กว่านี้
เดี๋ยวพอไปที่นู่นนะคะพี่โอมบรรยากาศจะช่วยพอมันเห็น แฟนๆที่แบบมาเชียร์เขาตรงนั้นน่ะเขาไม่อยู่หรอกค่ะ ภาพเดิมกลับมารับรองได้ว่าเขากั้นไม่อยู่แน่ๆเผลอๆระวังจะทะลักนะลูกถ้าทะลักไม่เอา เราเคยทะลักมาแล้วจำได้ไหมบนเวทีพอเราทะลักปุ๊บเนี่ยอารมณ์เราทะลักปุ๊บเราควบคุมการร้องไม่ได้ ฟังไม่รู้เรื่องร้องไห้ผลคำร้องมันฟังไม่ได้ฉะนั้น ควบคุมให้ดีตั้งแต่ต้น นะคะแต่อารมณ์มากกว่านี้ได้แต่อย่าให้ล้นอย่าให้ทะลักควบคุมการร้องให้อยู่ถ่ายทอดจริงๆโอเคที่สุด ใครนะพี่เฟรมอ่ะ
ได้
ก็อีกแล้วเห็นไหม
เอาใส่แล้วขยับ
ก็ใครนี่
ใครนี่
ดังหน่อยสิ
ครับก็
ครับก็เลยเอาทีนี้ เหลือขาดอย่างนึง
เก็บครบเลย
เหลือขาดอย่างนึง
ไปไม่เป็น
เอิญก็ได้ลูกเอิญ
อโนนะอโน
ผมมองเห็นแบบ เป็นมองเห็นเหมือนกับมองเห็นในเวทีคอนเสิร์ตเลยเป็น feel ของ เวทีคอนเสิร์ตเหมือนกับมองผ่านในที่จอทีวีอะไรเงี้ยครับหรือว่ามองในเวทีคอนเสิร์ตเลยครับมองเห็นแบบ มีไฟมีอะไรเพราะว่าอารมณ์เขาได้ ครับ แล้วก็ร้องออกมาจาก สิ่งที่เขารู้สึกครับ เพราะว่าด้วยเหตุการณ์อะไรด้วยน่าจะเกี่ยวข้องที่ทำให้เขาร้องมาได้ดีแต่ว่ามีท่อนที่ เป็นเปียโนท่อนแรกๆยังมีเหลื่อมนิดนึง
เฮ้ยพูดจารู้เรื่องนี่หว่า
โดยเฉพาะเรื่องดนตรีนะ
ผมด้วยนะโอ้มีจินตนาการมีภาพเห็นไฟเห็นอะไรเนี่ยนะ
ที่ตัวเองทำไมเวลาโชว์ตัวเองเห็นไฟมั่งสิลูกทำไมไปเห็นช็อกโกแลตอ่ะ เห็นไฟเห็นตัวเองอยู่บนเวทีบ้างมันจะดีเลยนะลูก
มีทฤษฎีทางดนตรีเป็นมุม
จริงๆอันท่อนที่เหลืองเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าเป็นเวทีจริงเนี่ยบางทีพี่เมาที่ตีกลองเขาจะช่วยนับให้
จะนับ
แต่ว่าแต่เนี่ยพี่ว่าให้ฝึก ให้เกาะกับตัวเปียโนให้ได้ด้วยตัวเองก่อนดีกว่าการพลาด
ไลแบน
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เราก็ลืมพูดได้จริงเปลวพูดถูก
นั่นเพราะอะไรรู้เปล่าว่าทำไมพี่สองคนถึงลืมพูดเรื่องจังหวะเหลื่อมของพี่ไทด์
อารมณ์
เพราะอารมณ์ของพี่ไทด์มันลากคนดูไปได้หมดจนเหมือนวันที่ commentator ลืมคอมเมนต์ต้นที่ว่าร้องเจ๊งสองฮุกอ่ะ นั่นน่ะคือเรื่องของอารมณ์โดยตรงที่เขาลากคนดูเข้าไป สู่โชว์ของเขาได้นะก็เลย ลืมคอมเมนต์ไปแต่จริงๆแล้วไปฝึกนะลูกเกาะให้ได้กับเปียโน
ผมขอเติมหน่อยหนึ่งเพราะว่าไทด์ร้องเพลงเดียวแล้วก็คงไม่ได้คอมเมนต์อีก <coughs> มันเหมือนใช้ไมค์คนละยี่ห้อ
นะ
มันเหมือนใช้ลำโพงคนละตัวเสียงมันออกมาชัด
เต็มมาก ทำไมมันเต็มกังวานแบบ
มัน เสียงแพงกว่าไอ้พวกเนี้ย <laughs> คือเป็นยี่ห้อที่แพงอ่ะเป็น high-end น่ะ เสียงมันชัดปิดคำชัดเจนอักขระชัดเจนมันก็สื่ออารมณ์ออกมาโดนหมดอันนี้ คือข้อแรกที่ต้องชมแต่อันนี้อาจจะเป็นธรรมชาติ คือเนื้อเสียงที่ติดตัวมาเองแต่ผมว่าเขาก็ทำการฝึกฝนมาดีคำควบกล้ำคำอะไรนี่แบบออกมา
เป๊ะ
ชัดพอชัดปุ๊บอารมณ์มันจะส่งมาชัดใช่ไหมเหมือนร้องมันเป็นคำฟังแล้วมันเป็นคำชัดอ่ะอันนี้ต้นต้องเอาไปใช้ เพราะว่าเราร้องมีเทคนิคที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าบางคำพอมันไม่ชัดปุ๊บอารมณ์มัน อะไรเงี้ยมันยังไม่ใส่เต็มไปอย่างสุดๆอย่างที่เขาทำนะครับอย่างที่สองก็คือว่า วิธีการในการใช้เรื่องที่พูดเข้าเพลงเนี่ย เขาพูดแล้วเขาได้ยินเสียงตัวเอง แล้ว เนื้อความที่พูดอ่ะมันบิ้วอารมณ์มาเลย
พอแล้ว
ทีนี้หลายคนบางคนเนี่ยพูด intro มาเนี่ยอารมณ์คุณยังไม่มาเลยเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่อง บทที่เขาเขียนมาที่เขานำเข้าสู่เพลงของเขาอ่ะ มันช่วยตัวเขาด้วยมันไม่ได้ไปคิดอะไรแค่ เก๋ๆหรือจะทำอะไรแค่สนุกถ้าสมมติว่าเพลงเราจะสนุก ถ้าคำพูดของเรามันสนุกมันก็ช่วยเราตั้งแต่ตรงนี้แล้ว แล้วพอ intro ขึ้นมาไปแล้ว
ไปหมดแล้ว
ครูเคอไปหมดเลย อันเนี้ยคือความลงตัวที่มันออกมาจากใจอาจจะง่ายกว่าคนอื่นเพราะว่าเพลงนี้เป็นตัวเขาเอง ใช่ไหม ครูปุ้มยังร้องอยู่
ยังไม่หยุดจนเดี๋ยวนี้
กำลังบอกว่าถ้ายังไม่หยุดชมไทด์จะร้องต่อ
นี่สองคน
เพื่อคุณแอม
ข้ามมันเลยไหม
นะเพราะฉะนั้นทุกคน เขากลับมาเขาให้อะไร กับเราด้วย จำไว้ เพราะฉะนั้นเรายังมีเวลาที่จะไปเขียน ที่มันจะมาปุ๊บแล้วมันช่วยในอารมณ์สำหรับคนที่แบบเฮ้ยเพลงมันมีอารมณ์เยอะ บางทีพูดมาปุ๊บเนี่ยพอเขาพูดมาตัวเขาก็มาแล้วตั้งแต่คำพูดแล้วอ่ะ พอ intro มาปุ๊บมันก็นำพาทุกคนในฮอลล์หรือแค่นี้ไปด้วยกันหมดนี่คือชนะแล้ว
ไปหมด
ถ้าคุณสามารถพาคนไปซ้ายไปขวาไปอย่างที่เขาต้องการได้ คุณชนะแล้ว ขอบคุณต้น ที่เลือกไทด์กลับมากอดทีนี้
เย้ สมคุ้มค่ามากลูกคุ้มค่ามากไทด์ที่กลับมาแล้วแบบทำให้ครูรู้สึกชื่นใจได้แบบนี้นะ
เป็นหนึ่งเพลงที่ได้รับคำชมว่าดีที่สุดด้วย
จริง ดีมากรู้สึกปลื้มใจ
ต้องอย่างนี้ดีวะต้องอย่างนี้ดีวะ นักล่าฝันต้องอย่างนี้ดีวะ
อ่ะ